อะไรที่เด็กเอ่อเพื่อนๆทำที่โรงเรียนพี่มาก็ต้องได้ทำด้วยจะได้ทันเพื่อนค่ะดานี้จะเยอะขึ้นทุกวันนะเนี่ยอย่าไปดมนะมันปีกนะอันยา <laughs> โอ้ merci beaucoup
Voilà, il faudra couper un petit peu.
ไปทางลัดค่ะทางลัดมีรถมาเด้อเด้อเด้อต่อเวียอีซีเวียอีซี
นี่
สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน
เย่
หลังจากที่หายไปสองวันเนาะ
นี่โจ
ก็เอ่อยังไม่หายสนิทหรอกค่ะหวัดติดหวัดจากพี่เอมม่าค่ะ ตอนนี้แม่กำลังจะเดินไปเอาเอ่อการบ้านให้พี่เอมม่าค่ะพอดีว่าเอ่อพี่เอมม่าไม่ได้ไปโรงเรียนสองวันแล้วคุณครูเขาก็ฝากการบ้านมากับเอ่อ
นี่โจ
เพื่อนนะคะเพื่อนที่พี่เอมม่าเคยไปนอนด้วยค่ะก็เลย จะต้องเอ่อลงไปเอาการบ้าน แล้วก็เอามาให้พี่เอมม่าทำค่ะ ถ้ารอพมัดไปเอาตอนเย็นเดี๋ยวทำทำไม่ทันแล้วก็พรุ่งนี้ไม่มีการบ้านไปส่งคุณครูค่ะ แม่ก็เลยต้อง จูงน้องอัญญาดาเดินไปเอาการบ้านเนาะ ให้พี่เอมม่ารออยู่ที่บ้านค่ะพี่เอมม่าอยู่บ้านได้คนเดียวแม่ไม่อยากให้ออกมาโดนแดดโดนลมค่ะจ้า
นี่ดีโจ
จ้า เดี๋ยวจะเอ่อเดี๋ยวไข้มันจะกลับเนาะ ก็เดี๋ยวจะไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะไม่ถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนวันไหนนี่การบ้านเยอะค่ะ
มา
จ้า
นี่ตัว
จ้า เพราะเอ่อ อะไรที่เด็กเอ่อเพื่อนๆทำที่โรงเรียนพี่มาก็ต้องได้ทำด้วยจะได้ทันเพื่อนค่ะ ถ้าการบ้านปกติก็แค่แผ่นเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่เยอะแต่ถ้างานที่โรงเรียนเอ่อคุณครูให้ทำอะไรเนี่ยก็ต้อง
ไอ
ก็ต้องมาทำย้อนหลังเอาเงี้ย
นี่โจ
อืมอะไรนะลูก
นี่โจ
ไม่เข้าใจพูดอะไรคะ อะไรคะ
นายมา
พี่มาอยู่บ้านค่ะพี่มาออกมาโดนลมโดนแดดไม่ได้เดี๋ยวไข้ขึ้น เออ
นี่โจ
เมื่อวานนี้แม่ เจ็บคอแล้วก็ไข้ขึ้นด้วยทีนี้ เอ่อก็รีบล้างจมูกค่ะล้างจมูกแบบ โหเช้า วันละสี่ห้าครั้งเลยค่ะล้างจนเขาแบบ ไม่มีน้ำมูกเหลืออยู่อะตัวน้ำมูกจะทำให้เจ็บคอน้ำมูกแบบเอ่อยิ่งเขียวยิ่งไม่ดีค่ะ แม่ก็ล้างออกจนน้ำมูกใสใสแล้วก็ไม่มีน้ำมูกแล้วก็สบายแล้วค่ะ ถ้าปล่อยเจ็บคอจนมีน้ำมูก ใน ในเอ่อในหลอดลมเนี่ย มันจะไอค่ะ ไอแล้ว
ก็จะ
ถึงขั้นไอแล้วไอหนักมาก ก็ต้องรีบทำให้ตัวเองหาย
มา ดูดู ปัว
ไม่กินกินไม่ได้ลูก มามามา แต่ปกติก็จะสามวันอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่เอมมาถ้าเป็นหวัดก็สามวันก็ดีขึ้นนะคะ
มีดูที่
ให้กินยาแล้วก็ล้างจมูก ล้างล้างจมูกนี่แม่ว่าสำคัญนะ เพราะว่า มันช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ แม่กินยาพาราแค่ตอนก่อนนอนค่ะ ก่อนนอนกินยาพาราสองเม็ดเนาะตามที่เภสัชร้านยาเขาบอกอะค่ะ ก็ให้กินสองเม็ดแล้วตอนเช้าเนี่ยตื่นมาล้างจมูกก่อนเลย ล้างจมูกเสร็จแล้วก็ ถ้า ช่วงไหนเจ็บคอแม่จะจะทำยาสูตรพ่อปู่ค่ะ ดีมากเลยสูตรเนี่ย ใช้เหล้าค่ะใช้ใช้วิสกี้ค่ะ ผสมกับ น้ำผึ้ง เอาวิสกี้ไปไป เอาวิสกี้สักสามช้อนโต๊ะค่ะ ไปไปเวฟน่ะ ถ้าไม่มีเวฟก็ เอ่อต้มเอาก็ได้ค่ะ ให้มันร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำผึ้งแล้วก็ซดตอนร้อนค่ะ มันจะทำให้ชุ่มคอแล้วตัววิสกี้อ่ะมันเหมือนเป็นแอลกอฮอล์ไปล้างล้างแผลในคออ่ะ มันก็ทำให้ดีขึ้นค่ะ ไม่ไอแล้วก็หายเจ็บคอไปเลย
มา
แม่แบบ
อินตอนกีโต
ทำเช้าเที่ยงเย็น ก็ดีขึ้นเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ว่าจะเสียงแหบหรือไอก็ใช้ได้นะ ตอนกลับหวังว่าจะไม่ไม่ต้องอุ้ม หวังว่าจะไม่ต้องอุ้มนะอัญญานะ
อืม
Euh, écoute-moi, quand, quand tu repasses après,
Ouais.
est-ce que tu veux des pêches?
Euh, oui. Oh, beaucoup. Oui, merci.
Quand tu repasses après,
D'accord. Je cherchais le...
on ne sait pas. Tu vas à la place de jeu là-bas.
Euh, c'est pas le chou, c'est le um, copine à Emma parce qu'elle elle est pas l'école du jour.
Ah,
Alors il y a beaucoup. Euh...
oui, mais quand tu repasses en ce moment,
Merci beaucoup.
euh, moi j'ai des pêches, je, moi j'en ai trop.
D'accord.
Je te donne quelques-unes.
Merci beaucoup. Hein.
Vas-y.
<laughs> คุณเอ่อคุณตาจะเก็บ พีชให้ค่ะ ลูกพีชเยอะมากเลย แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บให้ <laughs> ลูกพีชแกเต็มต้นเลยค่ะ คุณตากับคุณยายใจดี จ้า
ดาวดนตรี
จ้าเขาชองตี้เนาะเขาชองตี้ฝรั่งเศสก็มาค่ะ
Oh, light me up with a bright smile on now. Lead me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my Eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie.
นะคะได้มาแล้วการบ้านเพียมมา
Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. One to be with, you call my name like ooh.
หมาพันธุ์บีเกิลนะคะ อยากออก
จุ
เอาเอา ซ่ากับหมาดีจังเลยเอาเร็วๆมา เร็ว มาเร็วไปแล้วนะ ไปเลยไปเลย โอ้เหนื่อยมาก ไม่ได้พักเลยค่ะไปแล้วกลับเลย ไม่ได้นั่งพักเลย อ่ะเร็วๆวิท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 
ดาวตัวนี้มา เนี่ย ใจ มันนะ
อ่า
จบ
อ่าองุ่นที่มันเกิดเองค่ะ อืมเปรี้ยวมากเลยเนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
ฮะ
เอาอีกไหม เปรี้ยวเอ้ยมันปิ๊กนั่นน่ะ มา
เออดู
มาเร็วๆมันปิ๊กนั่นน่ะยังจะไปจับอีก จับใบตำแยค่ะ ไม่ปิ๊กเหรอดู โอ้โหกล้าขนาดจับใบตำแยเลยเหรอดู เนี่ยค่ะต้นตำแย จ้า มันไม่ไม่ปิ๊กเหรอ
เออดู
อัญญาดานี่จะเยอะขึ้นทุกวันนะเนี่ยอย่าไปดมนะมันปิ๊กนะอัญญา
จุนที่จุ
มันไม่ปิ๊กเหรอลูก ไม่ปิ๊กเลยเหรอ มามาเร็วๆข้างล่างใบเขาจะไม่ ไม่ไม่หล่นค่ะแต่ถ้าข้างบนเนี่ย
ไอ
เออไอ้มาเร็วๆ
นายนี่
ไปแล้วนะมามาไปเก็บแล้วนะ
อาจารย์
อะไรเวียวิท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 
ตา
เว อะไร เออละเฮ้ยลอยชายกว่าจะถึงบ้านนะคะ มาเร็ว อัญญา
นี่ตา
อ๋อจะเอาไปให้เขา อ่าไปให้ปะ ให้คุณตานะ อือฮะ โอ้โห
นี่ตา
เออเก็บอันนี้เก็บไม่ได้นี่ของคุณยาย
ดำ นี้
ฮะ
ดู
เสร็จแล้วออกจี้ไว้
ดู
Elle vient. Oh, mais c'est pas celle-là. Celles-là sont pas assez mûres.
D'accord, c'est là-bas.
C'est celles qui sont de l'autre côté.
Ouais.
On voit plus dehors.
<laughs> Oh, merci beaucoup, hein.
<laughs>
Il y a une personne qui me dit,
Voilà, il faudra couper un petit peu si jamais. Ouais, ouais.
Ouais, merci, hein.
il y a un paysagiste que j'ai vu maintenant à Conté,
Ah oui.
Oui.
il m'a dit les arbres, il faut les cou-, les pêcher, il faut tout couper.
Tout coupé.
Je sais pas. Mais vous avez acheté la plante.
เนี่ยค่ะ คุณยายกับคุณตาให้ พีชมาเต็มไม้เต็มมือเลย แกบอกว่าเป็นปีแรกที่แบบ ให้ให้ผลเยอะขนาดนี้ค่ะ อันนี้เกก็ เอ่อ ต้นมันเกิดมาจากเมล็ดค่ะ ไม่ได้ซื้อต้นมาเนี่ยค่ะ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้มันสุกก่อนเนาะ นี่แกบอกว่าจากต้นนี้ค่ะที่ให้ สวยมากเลย จะแสบก็ได้ชิมก่อนเพื่อนค่ะ โอ้โห ยะ เดินเร็วๆหน่อย ได้ผลไม้ <laughs> เม็ดมา
ดู นี่
อ่ะเดินเร็วๆค่ะลูก อะไรเนี่ย
กินได้
อ๋อ อันนั้นกินไม่ได้ค่ะ เศษเม็ดมันแตกออก อืม อร่อยไหมคะ
อือฮึ
อือหือ อร่อยมากค่ะ <laughs> โอ้โห ถุยเม็ดค่ะ ถุยเม็ด <laughs> อ่ะเดินเร็วๆพี่มารออยู่เร็วๆลูก พี่มาต้องทำการบ้านด้วยเนี่ย
อืม
อืมอ่ะถุยออก ไป เดินเร็วๆ เปลือกที่มันหุ้มเมล็ดอยู่อะค่ะ แตกออกมาเขาก็ เขาก็กัดแล้วก็ถุยออก อ่ะเดินเร็วๆค่ะ จะถึงบ้านไหมเนี่ย อือหือ
อืม
ถุยออกค่ะ โอ้ย มาเร็วๆ
อืม
มา ถุยออก เออ ออกหมดยังเมล็ดน่ะ หมดยัง เอาหมดแล้ว อ่ะกินเลยลูก กินเลยค่ะ อือหือ มาเร็ว
ดูเหนียว
ๆ หา
ดู
จ้า ดูอ่ะพี่ๆดูหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ อ๋อ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ กินได้ค่ะ
ดู
ค่ะ
นอนเนี่ย
มันหมดแล้วใช่ไหมคะ ดอกไม้เอาทิ้งไปเถอะดอกไม้อะดอกไม้เอาทิ้งไป ดอกไม้ในมืออะดอกไม้อะอยู่ในมืออะทิ้ง เอาทิ้ง
น่
อ๋อไม่ทิ้งเหรอคะ
เงินได้มา
อ๋อจะเอาไปให้เอมม่าค่ะเอาเดินเร็วๆถ้างั้นค่ะ
นี่ตรง
ไม่โยนเอากินให้หมดค่ะไม่โยนนะคะเอาไปให้เอมม่า
อืม
เอาไปให้เอมม่าอิ่มแล้วเหรอ
อื ม
อ่ะอิ่มมาให้มาม่ามา อืม อ่ะไป อืม
มา
จ้า มามา
นี่ใจเปล่า
อ๋อจะใส่กระเป๋า
ฮะ
เอาใส่ไปใส่กระเป๋าเอาใส่ไป
No ดูดูดี
เอาเร็วๆสิ
ดูดูดี
อือฮึอือฮึ ดอกไม้ใส่กระเป๋าค่ะจะเอาไปให้พี่เอมม่า <laughs>
ดูนี้
ใส่ตรงนี้ค่ะ
ดูนี้
ค่ะ
ดู นี้ จำตา
ไปเลย
อาโต
อืมอ่ะต่อ รูดซิปก่อนค่ะ <laughs> เอากระเป๋ามาใส่ดอกไม้ เป็นการเป็นงานมากเลยกระเป๋าเนี่ย ไปเร็ว เอาเดินไวๆทีนี้ไม่มีดอกไม้ในมือแล้วเดินไวๆเลยนะ
อาโต
มามาจะกลับไปทำการบ้านกับพี่เอมม่าพี่เอมม่ามีการบ้านเยอะแยะเลย ไปเดินเร็วๆหนูพี่มารออยู่เร็วๆไหนมาอยู่ไหนมา
มาดูดู
อ่ามาอยู่ตรงประตูนั่นแหละ
ดู
ไปมอเตอร์ส่องอยู่นั่นแหละ
นิน เอ๊ะนินนี่มา
มาอยู่ตรงระเบียงบ้านนั่นไง
ฮะ อาโต
โอ้ยเก็บหินใส่กะ ไม่ถึงบ้านหรอกเนี่ย
ตอนนี้
อัญญาดูผีเสื้อนั่นผีเสื้อสวยมากเลยนั่นข้างหลังน่ะดูสิ
ดับ
อะไร อะไรนะ
ดับ
อะไรจะปาไปว่าอะไร
ดับ
อะไรอ่ะ
ไม่จับซิโซ
มาเร็วๆมาไปแล้วนะ
No.
พี่มามีการบ้านเยอะแยะอัญญาดามานี่เลย
Da da do.
ทางลัดค่ะทางลัด Attention รถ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  กลับไป ไปเลย
ก่อน
อัญญาดาห้ามเล่นของมาม่าอันนี้อันอันอันนี้เดี๋ยวหายไปลูกไม่ได้เล่นของพี่มาไม่ได้ นะคะ
เออเนี่ย
ทำไมมีตั้งสองอันน่ะ
deux, un, deux, un, trois, un, deux,
มา เราต้องทำอัน นี้
un, deux.
นี่เก็บไว้ ดูดูดูหมามาตัดให้ดูเอ็มมาแปะแล้วหมามาตัดให้
โอเค
อ่ะไหน นี่คือการบ้านค่ะตอนนี้ ทำการบ้านก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีส่งครูค่ะ
ก็คุณครูจะโกรธ
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
ก็คุณครูจะโกรธเอ็มม่า
อันนี้ แตะแปะอยู่ตรงไหนอัญญาดาแกะแกะมาเนี่ย
อาม่าให้
เดี๋ยวเอ็มมาตัดไม่ดีเลย หยุดหยุด อย่าเอาเก้าอี้ให้มาม่าหน่อยสิ
ฮะ
มาม่าไม่เอามีเก้าอี้นั่งเลยเนี่ย
อันนี้
อ่ะอ่ะมาม่าอ่ะ
เออ
อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะอ่ะเอามาเอามาโอเคแม็กซี่
ให้เอ็มม่า
แน่เอ็มม่าก็ อัญญาไปเอาเก้าอี้นู้นมาเร็ว
ฮะ
ค่ะ
นี่
ค่ะ อัญญามานั่งกับมาม่าตรงนี้มา
Vollma
ค่ะ
อันนี้คืออะไรมาม่าตัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไร
ไม่รู้ ต้องนับ อ๋ออ๋อมาดูมาดู
อะไรอ่ะ
มาดูมาดู
มาดู
ต้องใส่ข้างในอันนี้ให้นับ ต้องเปิด ก็ใส่ข้างในให้นับ
อันนี้เขียนอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเอ่อผมต้องเขียนแนมเอ่อต้องเขียน
เอาเขียน
เล็ด ของนูนฟามีก็ผมแย่
เอ็มมาซุฟอ่ะเขียน
ก่อน
อันนี้โด
En haut depuis en bas.
นี่ตัด มาม่าต้องตัดช่วยหรือมาต้องตัดเองเนี่ย
เออมาต้องตัดเอง
ไม่ต้องตัดเองเหรอ
อ่ะฮะ คุณคุณไม่อะไรป๊าป๊าว่ามาม่าช่วย
โอเค
เอ็มมัวตัดได้
อ้าวแล้วบอกมาม่าไม่ไม่ให้ช่วยอ่ะ งงแล้วเนี่ย
อ่ะใช่
ให้มาวัดตัดได้ไหมเนี่ย
เออคุณครูเกาลินเออคุณครูเบลานีบอก ที่โรงเรียนไม่ต้องมีใครช่วยก็ที่บ้าน
อ๋อแต่ที่บ้านได้
ใช่
โอเค อ่ะ
ก็ที่โรงเรียนได้ที่โรงเรียนไม่ได้
หลังจากสอนการบ้านพี่เอมมาเสร็จแล้วก็ ยังไม่เสร็จหรอกค่ะเหลืออีกสามแผ่นเนาะแต่ รอพ่อมัดค่ะบางอย่างแม่ก็อาจจะไม่เข้าใจก็เลยต้องรอพ่อมัดค่ะตอนนี้เด็กๆไปอาบน้ำกัน ถ้ายังไงแม่ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปเช่นเดิมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ แม่ก็ฝาก กด กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ มีแรงทำคลิปดีๆต่อไปเนาะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะแม่ไม่สบายอย่างเงี้ยใจเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาทำคลิปแต่ร่างกายมันไม่ไหวอะค่ะก็บางวันก็อาจจะมีขอพักมั่งประมาณนี้เนาะถ้า แม่หายไปแบบไม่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 บอกวันนั้นอาจจะลุกไม่ไหวเช่นเมื่อวานค่ะแม่ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้รอเนาะมันสุดวิสัยจริงๆค่ะ ร่างกายบอกไม่ไหวแล้วพักพักมั่ง <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกัน อี พี ต่อไปเช่นเดิมค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ